ขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนทุกท่านที่กำลังติดตามครับรวมถึงขอเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับโดยในวันนี้ได้ให้ผู้แทนนั้นคือท่านโฆษกประธานโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มารับหนังสือกับพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับหรือน้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในตอนนี้นะครับที่กำลังได้รับผลกระทบหนักมากแล้วก็หลายอำเภอนะครับวันนี้ผมจึงขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับที่จะ พูดถึงเรื่องของ ข้อเสนอแล้วก็ปัญหาในปัจจุบันนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งต่อให้กับทางพี่น้องประชาชนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้มาเล่าถึงความเดือดร้อนในปัจจุบันนะครับรวมถึงได้ส่งข้อเสนอแนะจากพื้นที่นะครับจากผู้ที่รู้จักพื้นที่ดีที่สุดนะครับให้กับท่าน ประธานสภานะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับรวมถึงสุดท้ายอยากจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านโฆษกประธานสภาผู้แทนนะครับได้อาจจะขอกล่าวกับพี่น้องประชาชนในส่วนท้าย ก็ในวันนี้นะครับผมมี4ข้อเสนอแนะส่งต่อท่านประธานเพื่อส่งผ่านไปถึงทั้งกลไกของกรรมาธิการสามัญของสภาผู้แทนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการทรัพยากรน้ำนะครับวันนี้ก็มีกรรมาธิการ ทรัพยากรน้ำเนี่ยมาฟังกับเราอยู่ด้วยนะครับรวมถึงขอให้ท่านประธานได้พิจารณานะครับในการส่งเรื่องราวความเดือดร้อนแล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับส่งต่อไปถึงรัฐบาลนะครับแล้วก็สืบเนื่องด้วยว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เรายังมีรัฐบาลที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่มีคณะรัฐมนตรีที่ครบทุกคนนะครับนั่นทำให้ผมจึงขออนุญาตใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยครับซึ่งเป็นอีกกลไกหนึ่งที่ใช้บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนได้ส่งต่อไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาให้กับชาวอยุธยาที่กำลังถูกน้ำท่วมอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ครับโดยในปัจจุบันนี้นะครับมีการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับที่ 2,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ 2,100 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยครับกระทบต่อบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในจังหวัดอยุธยานะครับก็ทั้งหมด7อำเภอแล้วนะครับและกระทบกว่า 20,000 ครัวเรือนด้วยกันนะครับมีพี่น้องประชาชนมากมายนะครับที่จะต้องประสบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมากขึ้นในช่วงเวลาที่น้ำมาก็ดีรวมไปถึงเจอกับ ปัญหาเช่นปัญหาจาก สุขภาพนะครับที่มีงูเห่าบ้างมียุงกัดเยอะบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำกัดเท้าเยอะแยะมากมายนะครับที่ตามมากับปัญหาน้ำท่วมนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่วันนี้ต้องขอมาเรียกร้องผ่านสภาผู้แทนราษฎร ในที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมีการแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนเฉพาะหน้ารวมถึงการแก้ปัญหาในระยะยาวนะครับซึ่งทางผมเองก็ได้รวบรวมปัญหาความเดือดร้อนจากพี่น้องประชาชนนะครับจากทั้งจากปากของทุกท่านเองนะครับที่เดี๋ยววันนี้ทุกท่านจะมาขยายความรวมไปถึงที่ผมได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปสอบถามถึง ข้อเสนอแนะแล้วก็ปัญหาของทุกท่านนะครับ จึงสรุปมาได้เป็นทั้งหมด 4 ประการด้วยกันนะครับขออนุญาตเรียกร้องนะครับให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พิจารณาเร่งในการประกาศให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในแต่ละพื้นที่ที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ให้กลายเป็นพื้นที่ภัยพิบัตินะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะใช้งบประมาณเงินทดลองราชการจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เข้ามาช่วยสนับสนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตอนนี้ดูแลพี่น้องประชาชนมากว่า2 เดือนแล้วนะครับ ให้มีงบประมาณมากขึ้นในการดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในแต่ละวันต่อไปครับ ประการที่2ครับคือขอเสนอให้กับทางสทนชนะครับรวมไปถึงกระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานนะครับ เร่งมาตรการการระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับ โดยเฉพาะทุ่งที่ ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่ามีการเก็บเกี่ยว ผลผลิตทั้งหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นทุ่งบางบานบ้านแพนนะครับ แล้วก็ทุ่งป่าโมกทุ่งผักไห่เนี่ยครับ ทุ่งทั้งสองทุ่งด้านหลังเนี่ยครับ มีสถิติการเก็บเกี่ยวที่ 98-99% เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้มีการเร่งการระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำโดยด่วนนะครับ รวมไปถึงต้องขอพิจารณานะครับถ้าหากย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับ มีการระบายน้ำเข้าทุ่งเช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่มีการชดเชยเยียวยาให้กับบ้านเรือนที่อยู่ในคันกั้นน้ำหรือว่าอยู่ในทุ่งรับน้ำที่ถูกน้ำท่วมเช่นกันนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยชดเชยแต่บ้านที่อยู่ริมน้ำหรืออยู่นอกคันกั้นน้ำเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากมีการระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำเพื่อลดผลกระทบของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำแล้วเนี่ยก็ควรอย่างยิ่งที่จะต้องชดเชยเยียวยาพี่น้องประชาชนที่อยู่ในทุ่งรับน้ำด้วยเช่นกัน เพราะเขาก็ประสบน้ำท่วมรวมไปถึงบางจุดเนี่ยก็เป็นไร่เป็นนาของพี่น้องประชาชนที่ใช้ทำมาหากินด้วยเช่นกัน ประการที่3นะครับนั่นคือขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยกรมชลประทานนะครับ พร้อมทั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่นะครับเร่งจัดทำการ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลองชลประทานแล้วก็คลองสาขาต่างๆนะครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยในทุ่งเจ้าเจ็ดเนี่ยเป็นทุ่งขนาดใหญ่ที่มีคลองชลประทานหลายสายนะครับ สามารถที่จะระบายน้ำจากทางเหนือของอยุธยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอผักไห่อำเภอบางบานหรืออำเภอเสนาที่ได้รับผลกระทบหนักอยู่ตอนนี้ ถ้ามีการระบายเข้าสู่ทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ จะสามารถช่วยลดผลกระทบ ช่วยลดความเดือดร้อนได้เป็นอย่างมากนะครับ แต่ด้วยปัจจุบันนี้ครับมีผักตบชวา มีวัชพืชอยู่เยอะมากตามคลองชลประทานแล้วก็คลองสาขาต่างๆในทุ่งเจ้าเจ็ดที่จะไหลลงมาสู่คลองพญาบลือ แล้วก็ส่งต่อ น้ำเนี่ยเข้าไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปนะครับ ก็จะทำให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ให้พี่น้องประชาชนได้นะครับ ก็ขอให้เร่งมีการกำจัดผักตบชวา แล้วก็กำจัดวัชพืช แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในคลองชลประทานของในพื้นที่ทุ่งเจ้าเจ็ดครับและประการที่4ครับประการสุดท้ายครับก็ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เร่งจัดทำแผนในระยะยาวนะครับในการปรับเปลี่ยนแผนการส่งน้ำให้พี่น้องเกษตรกรในช่วงต้นปีหรือในช่วงที่จะเริ่มทำนาปีหรือนาปังนะครับเพราะปัจจุบันนี้นะครับที่เราเกิดปัญหาว่าใช้ทุ่งรับน้ำได้ช้านะครับหรือว่าใช้ทุ่งรับน้ำได้ตอนที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยโอ้กระทบจากน้ำท่วมเดือดร้อนมากๆแล้วนะครับมีสาเหตุหลักๆ2ประการนะครับประการที่1นะครับนั่นคือ ในช่วงต้นปีเนี่ยครับ ทางกรมชลประทานโดยกระทรวงเกษตรนะครับระบายน้ำมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ช้าชาวนาเนี่ยก็เริ่มปลูกข้าวได้ช้าเช่นกันทำให้ก็เก็บเกี่ยวช้าพอเก็บเกี่ยวช้าปุ๊บก็เตรียมนาเป็นทุ่งรับน้ำได้ช้าเช่นกันจนสุดท้ายก็ ไม่สามารถที่จะเตรียมทุ่งรับน้ำได้ทันกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำนะครับประการที่2นะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงต้นปีหรือช่วงสิ้นปีที่ผ่านมานะครับมีการออกมาตรการการห้ามเผานานะครับการห้ามเผานานะครับทำให้กระบวนการเริ่มต้นทำนาใหม่แล้วก็เคลียร์นาเก่านะครับของพี่น้องเกษตรกรชาวนาช้าลงนะครับพอช้าลงแล้วเนี่ยก็ส่งผลเช่นกันครับทำให้เริ่มปลูกข้าวทำนาได้ช้าสุดท้ายก็ไม่สามารถเตรียม ทุ่งรับน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้ทันในช่วงเวลาที่น้ำหลากหรือช่วงเวลาที่เกิดฤดูมรสุมนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อยากจะขอให้ทางกระทรวงเกษตรนะครับมีการปรับแผนในการระบายน้ำให้พี่น้องได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับรวมไปถึงมีการสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนรถอัดฟางรถบดฟางรถไถต่อสั่งข้าวให้พี่น้องประชาชนชาวนาไม่จำเป็นต้องเผานาด้วยและที่สำคัญก็สามารถที่จะเตรียมนาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเพื่อที่จะปลูกข้าวใน นาถัดไปหรือขอบถัดไปได้ด้วยครับ นั่นจึงเป็นทั้งหมดของข้อเสนอนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเรียนเชิญให้ทางพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาเดือนกว่าแล้วนะครับได้มาพูดถึงความเดือดร้อนในปัจจุบันนี้ให้ทุกท่านฟังครับขออนุญาตเรียนเชิญ
สวัสดีค่ะอันนี้จากชุมชนคนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเราอ่ะมีผลกระทบจากการน้ำท่วมมาเป็นเดือนแล้วค่ะอันนี้นะคะคือที่กรมชลปล่อยอยู่ที่ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบ้านเรายังเป็นขนาดนี้บ้านข้างๆกันที่เป็นญาติกันเมื่อ 2-3 วันที่เองเมื่อวันที่ 12 13นี่เองค่ะที่น้ำเขาจะท่วมถึงพื้นบ้านแล้วเขาเก็บของบนบ้านเพื่อจะไม่ให้น้ำท่วม พอเข้าที่นอนปุ๊บโดนงูเห่ากัดค่ะนี่เหรอชีวิตของคนริมแม่น้ำเจ้าพระยาคุณเอาอะไรมาวัดว่าเราอยู่ได้คุณให้เรารับกรรมแต่คุณไม่เคยมามองดูเลยว่าคนริมแม่น้ำนั้นเขาจะอยู่แบบไหนที่บ้าน เราเคยพูดกับกรมชลนะคะกรมชลแบบ เป็นเจ้าหน้าที่บางคนนะคะของกรมชลเขาบอกว่าที่ในทุ่งคือที่ในคันกั้นน้ำอันนั้นเป็นที่ที่มีโฉนดเป็นที่ของเอกชนเราก็เลยย้อนถามเขาไปว่าบ้านคนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเราลุกล้ำที่หลวงเหรอคะเราเป็นพื้นที่ป่ารอยต่อหรือว่าเราเป็นที่สปก.
หรือว่าเราไปลุกล้ำของที่กรมของกรมเจ้าท่าไม่นะคะที่บ้านของเราส่วนมากเป็นที่มีโฉนดค่ะเป็นที่ที่มีโฉนดสีแดงค่ะ สามารถจะเอาเข้าไปจำนำกับธนาคารได้แต่ทุกวันนี้เรากลับต้องโดนกดหัวกดดันให้เรายอมรับสภาพให้เราอยู่กับความ จำยอมเคยคิดเคยนึกถึงคนหัวอกที่ว่าเราอยู่ริมแม่น้ำได้ไหมคุณไม่เคยคิดแต่บอกว่าพอมาเอาน้ำเข้าทุ่งไม่ได้ยุให้คนข้างนอกคันกั้นน้ำกับคนที่อยู่ในคันกั้นน้ำ ตีกันเถียงกันให้ชาวบ้านมีปัญหากันเองนี่คือการบริหารจัดการน้ำของกรมชลเหรอคะเราเคยเรียกร้องมาเยอะมากณตอนนี้ที่บ้านวันนี้เขาปล่อย 2001 ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะสิ้นสุดแค่ตรงไหนที่บ้านเนี่ยน้ำอย่างไม่ถึงแล้วนะคะมิดหัวแล้วนะคะรถตู้เคยจอดใต้ถุนบ้านได้จอดไม่ได้แล้วนะคะ คือมันมิดไปหมดแล้วการเดินทางการสัญจรเราต้องใช้เรืออย่างเดียวเท่านั้นเรามีเด็กเด็กเล็กเราก็มีต้องนึกถึงชาวบ้านเราบ้างเราถึงได้มาเรียกร้องวันนี้ไงคะว่าเราไม่ไหวแล้วจริงๆหันมามองเราสักนิดก็ยังดีค่ะมองเราบ้างเราก็คนไทยเหมือนกันเราน่าจะเอาเหตุผลของคนน่ะมาคุยกันไม่ใช่ให้เรามาต้อง มาแบ่งชั้นกันนะคะ นี่คือความอัดอั้นค่ะอัดอั้นจริงๆของคนริมแม่น้ำค่ะเราอะ ตำบลบางชะนีเป็นตำบลที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งตำบลนะคะมี5หมู่570หลังคาเรือนณตอนนี้โดนท่วมไปแล้ว468หลังคาเรือนคิดเป็น 82% ของพื้นที่แล้ววันนี้น้ำปล่อยถึง 2001 จะท่วมบนพื้นบ้านอีกกี่หลังคาเรือนอันนี้ค่ะอยากถามว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบกับชีวิตของพวกเราคะแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็สวัสดีนะครับก็ท่านประธานนะครับผม เป็นตัวแทนในฐานะ พี่น้องชาวนาอยู่ในคันกั้นน้ำนะครับเมื่อกี้พี่อยู่นอกคันกั้นน้ำนะครับ ผมอยู่ในคันกั้นน้ำก็ตอนปีนี้ที่สืบเนื่องจากการบริหารจัดการน้ำที่ช้าลง ก็มาจาก นโยบายรัฐบาล ที่ออกมาตรการห้ามเผา ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนา เราไม่เห็นด้วยกับมาตรการห้ามเผาแต่พื้นที่ของเรามันจำเป็นต้องเผา ตรงนี้เราก็อยากจะเรียกร้องให้ไปสื่อไปทาง รัฐบาลชุดใหม่อยากให้ยกเลิกมาตรการห้ามเผาตรงนี้ในพื้นที่ รับน้ำ นะครับพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่มีเวลาจำกัดต้องรีบเร่งทำให้เกี่ยวให้แล้วเสร็จ ปีนี้ เกี่ยวไม่ทันน้ำกันไปเยอะมากเสียหายกันหมดตัวกันเยอะมากอย่างที่เป็นข่าวในทุ่งกุดี ทุ่งกุดีก็มาตรการห้ามเผาพอฝนตกน้ำมาน้ำเข้าไปทำให้พี่น้องชาวนาเก็บเกี่ยวไม่ทันในเดือนกันยา น้ำมาก็จมหมดทำให้เกี่ยวไม่ได้ก็อยากจะให้ตรงนี้ อยากจะให้เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรการห้ามเผา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการผมเรียกร้องมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ในการดูแลชดเชยเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกร เพราะพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะเป็นนาเช่า พี่น้องเกษตรกรเช่านามาแล้ว1 ปีพี่น้องชาวนาก็จ่าย1 ปี แต่พี่น้องชาวนาใช้พื้นที่จริงๆได้แค่200 กว่าวัน อีที่เหลือ100 กว่าวันเนี่ยนับจากวันนี้ไปเนี่ย ทางรัฐบาลทางกรมชลประทานหรือว่าทางกระทรวงเกษตรจะต้องเอาน้ำเข้าไปเก็บ เพื่อ บรรเทาคนนอกคันกั้นน้ำ ก็ทำให้พี่น้องชาวนาด้านในก็เสียประโยชน์ทำนาไม่ได้ แต่พอถัดไปข้างๆทุ่งข้างๆกันอย่างมาทุ่งลาดบัวหลวงทุ่ง สุพรรณเขาทำได้ทั้งปี ผมอยู่ในทุ่งเจ้าเจ็ดทุ่งเจ้าเจ็ดทุ่งบางบาน 2-3 ทุ่งตรงเนี้ยทำนาไม่ได้นะครับก็ต้องรอรับน้ำให้กับ คนเมือง กับพื้นที่เศรษฐกิจในกรุงเทพ ผมอยู่บ้านนอกผมต้องรับกรรมกันมาเป็น หลายสิบปีก็ยังรับกรรมอยู่ผมเรียกร้องไปขอค่าชดเชยแค่ไร่ละ300ต่อเดือนอย่างพี่น้องริมน้ำเนี่ย ผมก็เรียกร้องให้ตลอดว่าไปดูแลเขาได้ไหมน้ำท่วมเนี่ยดูแลเขาไปเดือนละ 3,000 5,000 ให้ดูแลเขาดีกว่าเอางบประมาณไปสร้าง ถนนรอบคัน หลังบ้านที่กั้นน้ำ ผมถามมาตลอดว่าพอเอาน้ำลงปุ๊บเอางบประมาณไปสร้างถนนรอบคันล้อมหมู่บ้านแต่ ทำให้น้ำไปไหนไม่ได้ก็จะกักอยู่ในพี่น้องริมแม่น้ำมากขึ้นทุกปี ถามว่าแล้วเวลาท่วมแล้วใช้ประโยชน์ถนนนั้นได้ไหมก็ไม่ได้เวลาน้ำมาก็เปิดน้ำเข้าทุ่งอยู่ดีเลยครับ ก็อยากจะเรียกร้องตรงนั้นงบประมาณตรงนั้นเอามาดูแลพี่น้องนอกคันในคันไปเลยครับอย่างพี่น้องนอกคันกั้นน้ำเนี่ยน้ำมาเนี่ยค่าใช้จ่ายเขาเพิ่มแน่นอนก็เอางบประมาณเนี่ยดูแลเขาไปเดือนละ 3,000 5,000 มันก็จะบรรเทากันได้ขอให้ดูแลกันบ้างอย่าทอดทิ้งกันนะครับก็ขอแค่นี้ครับ
จะให้ผมพูดถึงความทุกข์ความลำบากของพี่น้องอยุธยาตอนนี้ ก็แทบจะไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่า ตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมจนถึงทุกวันนี้ครับ พวกเราเห็นถึงความจริงใจใส่ใจที่จะแก้ไขปัญหาให้เราอย่างจริงจังไหม
ไม่มี
เคยมาแก้ไขปัญหาให้เราอย่างยั่งยืนไหม
ไม่มี
เวลานี้ทุกวันนี้นะ ลูกหลานของพวกเราหลายคนไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะ เพราะ โรงเรียนของเขาหลายโรงเรียนจมอยู่กับน้ำใช่ไหม ญาติพี่น้องพวกเราหลายคนใช้ชีวิตได้อย่างไม่ปกติ ติดเกาะอยู่กับบ้านอยู่กับน้ำ ใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก แม้กระทั่งจะออกไปทำมาหากินก็ไม่ได้ หลายคนต้องเอาเงินเก่าเงินเก็บออกมากินประทังชีวิต อีกหลายคนที่ไม่มีต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ เป็นภาระให้ตัวเองและครอบครัวต่อไป ก็ยังไม่มีใครมาสนใจใยดี ในเวลาเดียวกันตอนนี้สถานการณ์เดียวกัน บางพื้นที่ แค่น้ำเอ่อไปเต็มคลองก็มีปัญหา รับน้ำต่อไม่ได้ หลายพื้นที่แค่น้ำล้นตลิ่งท่วมใต้ถุนบ้าน คุณก็บอกมีปัญหาต้องระบายมาให้อยุธยา ซ้ำเติมแล้วซ้ำเติมอีกไม่จบไม่สิ้น โดยไม่สนใจเลยนะครับว่าตอนนี้คนอยุธยาเสนาบางบานผักไห่ บางซ้าย จมน้ำตายไปกี่ศพแล้ว เมื่อ4 วันก่อนก็1 ศพ ที่บ้านกระทุ่มเสนา และก็บางไทร ก็มี บางบานก็มีแล้ว เพราะต่อไปเนี้ยพวกคุณไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าบริหารห่วยแตกแบบนี้ไม่ต้องบริหาร ชาวบ้านฝากผมมาบอกพวกคุณไม่ต้องบริหารจัดการน้ำแล้วปล่อยแม่งมาตามธรรมชาติ เหลืออย่างเดียวที่ชาวบ้านฝากผมมาขอพวกคุณนะ ขอให้พวกคุณทั้งหลายอ่ะ ที่มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบในการจัดการบริหารน้ำเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ลงมาอยู่กับพวกเรา มากินมานอนมาใช้ชีวิตกับพวกเรา จนกว่าน้ำจะแห้งแค่นี้พอ
สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทวีวงศ์และก็ท่านชวินนะครับ จากพรรคประชาชนนะครับ ได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปเยี่ยมพี่น้องมุสลิมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ไปในช่วงที่น้ำมันท่วม ก็เห็นถึงความยากลำบากนะครับ การท่วมของพี่น้องประชาชนในตั้งแต่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่อยลงไปนั้นนะครับ มันไม่ใช่เกิดขึ้นในปีนี้ มันเปิดอย่างต่อเนื่องนะครับ ในทุกๆปี เราไม่มีการ <coughs> ดำเนินการนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหานั้นอย่างยั่งยืนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆปี ซึ่งดูแล้วก็มีความน่าสงสารนะครับ จะอยู่อย่างไรเด็กเล็กนะครับ จะดำรงชีวิตอย่างไร โรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับ ประสบกับปัญหาน้ำท่วมทั้งหมด วันนี้ก็ได้ข่าว <coughs> จากทางวิทยุกระจายเสียงนะครับว่า ไม่อีกกี่วัน นะครับน้ำทะเลก็จะหนุนขึ้นมา มันก็เท่ากับซ้ำซ้อนความเดือดร้อนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับให้มันยืดยาวออกไปอีก ปัญหาที่มันเกิดซ้ำซากอย่างนี้นะครับผมคิดว่าในฝ่ายรัฐบาลเองก็จะต้องหาวิธีการแก้ไขทำอย่างไรให้อย่างยั่งยืน ประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับที่เขาเป็นอยู่ประเทศใต้ระดับน้ำเขายังแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมได้ ทำไม เราไม่ไปหาบทเรียนจากของเขาแล้วก็มาแก้ปัญหาให้กับประเทศของเรานะครับให้พ้นวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องน้ำให้มันหมดสิ้นไป แล้วจะทำอย่างไรโดยเฉพาะอย่างเช่นทางภาคเหนือที่บอกน้ำท่วมนะครับ ซึ่งน้ำมันมาจากเขา เราทำไมไม่ให้ทำนะครับทางให้น้ำไหลจากเขาเนี่ยไป ทางอื่นบ้างไม่ให้ลงเข้าจากจังหวัดทางเหนือทั้งหมดรวมมาทั้งถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเช่นเดียวกันครับน้ำที่ปลายทางก็ควรจะต้องหาทางนะครับจะทำอย่างไรให้มันมีช่องน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับผมก็จะได้นำเรียน <coughs> ข้อเสนอที่ได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับได้กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ส่งไปยังคณะกรรมาธิการนะครับที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับเพื่อส่งไปยังรัฐบาลเพื่อให้แก้ไขให้มันเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนลดภาระความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งคนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำแล้วก็เด็กนักเรียนซึ่งจะต้องขาดเรียนเป็นเดือนนะครับกว่าจะเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าพี่น้อง
ท่านพี่น้องประชาชนทุกท่านท่านโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรครับก็ วันนี้ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสืบเนื่องจากว่ารัฐบาลนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับยังมีคณะรัฐมนตรีไม่พร้อมนะครับนั่นเราจึงเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นบ่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนนะครับจึงวันนี้จึงขออนุญาตนำเสนอความทุกข์ร้อนในปัจจุบันนี้ก่อนนะครับเราขอส่งต่อให้กับทางท่านประธานได้ ส่งต่อข้อเสนอแนะแล้วก็ความเดือดร้อนไปถึงรัฐบาลที่กำลังจะมีในเร็วๆนี้ครับก็มีคำถาม